เอาละครับก็สวัสดีทุกคนท่านนะครับที่เข้าสู่เกม Craftman นะครับ ในตอนที่ 5 นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปกำจัด Piglin นะครับ แล้วก็ ฟาร์มหมูปิ้งนมสดด้วยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ ผมได้ไปทำการเปลี่ยน skin ตัวละครมาใหม่นะครับ โดยผมจะไม่บอกว่า ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมไปลอง ดูไป ผมก็จะ แบบว่าไงอันนั้น ถ้าอย่างนั้นผมบอกชื่อกันเลยแล้วกันนะครับ เจ้าตัวละครนี้มีชื่อว่า อะไรวะ ซิลิก้านะครับ มาจาก เกม อะไรวะ เกม Blue Archive นะครับ พอเมื่อมาอยู่ใน Minecraft แล้วนะครับ นี่ครับ แพนด้าตัวนั้นก็กิ้งเลยเนี่ย มาเดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ผมใส่เอฟเฟกต์ไปที่เรียบร้อย แกะดำนี่ก็กวนจังเลยเนี่ย โอเคในเนื้อมา2นะครับ เดี๋ยวเก็บขนแกะไว้ในนี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใส่เกราะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใส่เกราะดู ว่ามันเป็นยังไง ผมจะแกะไปก่อนแล้วกัน เริ่มเลยใส่โล่ ป้องกันวีสลามโดดอยู่นู่น เห็นปะตัวเขียวๆนู่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าสู่ Nether กันเลยดีกว่าครับ โอเค เข้ามาใน Nether แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปฟาร์ม หมูปิ้งนมสด แล้วก็ จัดการเจ้าพวก Piglin ด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเอาถุงมาเปล่าวะ เอามา <laughs> ถ้าผมไม่ได้เอามาเนี่ย เป็นเรื่องแน่นะครับ คือผมจะเอาอะไรจัดการนะครับเริ่มจากฟาร์มหมูตรงนี้ก่อนเลยนี่ไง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  หนีเหรอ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  เฮ้ยปากโอ้โหมาเพนเร็ว มันก็คือแก๊สนั่นแหละนะครับ โอเค ผมว่า Piglin น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้ เดี๋ยวผม งัดคอส ต้องเติมสองโซ่ด้วยงัด crossbow นะครับ เรามีอะไรบ้างครับเรามีธนูผ่านหน้ามา หน้าไม้ trident ดาบ enchant นะครับต้อง enchant ไฟด้วยนะครับ มันถึงจะได้นะครับแล้วก็มีธนูinstant damage instant บอกว่าน่าจะ instant damage นะครับแล้วก็ธนูธรรมดาอีกหนึ่งอ่ะมันมาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ เราจะเอาตรงนี้มี โอ้โหเฉียด ตรงนี้ก่อนนี่ นี่ <laughs> เสร็จปั๊บยังไงต่อหนีไปแอบ ผมไม่กล้าตามมาเฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหสองตัวสามตัวโอ้ โอ้ ยิงจังเลย เอาว่าไงอยากฟาร์มหมูไงโอ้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  เอามาไหมมาทำไมก่อนมาทำไมก่อน มาทำไมก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะมันจะเยอะเกินไปแล้วนะ มันจะเยอะเกินไปอู้ใครอีกวะ โอ้ยฟาร์มหมู ฟาร์มหมู จริงๆไม่ต้องเปิดดังก็ได้มั้ง ฟาร์มหมูหมูปิ้งนมสด อุ้ยยังเหลืออีกตัวอยู่นู่น โอ้โห นี่ เจอแล้ว ให้มันรู้ซะบ้าง โอ้ยยังมีอีกตัวเล็กหลงมาอีก เอาเดินหนี เดินหนีไปยังไงก็ไม่รอด รอดเหรอรอดเหรอรอดเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอีกตัว โอ้โห นี่มันในอเวจีป่ะเนี่ย มันถ้าจะใช่นะ นี่หมูนี่ เฮ้ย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 ไอ้นี่มาไงวะ โอ้อ๋อ เฮ้ยมันรู้ตัวแล้ว เอางี้ธนู เรียบร้อยตุย ไปกินแอปเปิลก่อน โอเค ว่าไง ว่าไงหมูปิ้งนมสด หมูปิ้งนมสด ผมตั้งชื่อให้มันว่าหมูปิ้งนมสดนะครับไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่อยากจะกิน <laughs> เฮ้ยเจอตัวลูกแล้ว ยิงตัวนี่ก่อน หรือว่ายิงตัวนี้ก่อนดี เอาตัวนี้ตัวแล้วกันนั่นมันรู้ตัวแล้ว นั่นวิ่งมาแล้ว <laughs> แล้วก็เอาคืนเราก็เอาคืน มีตัวนู้นอีก เอาตัวถือคอสโบก่อน เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีก ที่เหลือก็ดาบละ เฮ้ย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  หมูปิ้ง หมูปิ้งเหรอ เฮ้ยคนละตัวละคนละตัวคนละตัวละ โอ้ยมีอีก โอ้ยเกือบตุย นี่เลย เอา กล้ามาไหม ลาวาขวางทางไว้กล้ามาไหม ทำไมกล้าก็ลงไปอย่างนี้นี่แหละ นี่ยังมีอีกยังมีอีกนี่ แล้วเดินไปไหนของเขาอะ เราเข้าไปลุมตีเลยวะ เดี๋ยวผมเข้าไปลุมตีเลยแล้วกัน มันจะได้ลุมมันจะได้หลาบจำ มันถึงจะตีเราไม่ได้ นี่แหละภาพมันของ Craftman นะครับ เมื่อก่อนที่เราเห็นกันเนี่ยน่าจะใช้ skin Minecraft เป็น น้องเคียวดรีมจากพิติเคียวนะครับแล้วใครมาเดินผ่านหลังเราไปวะ ไอตู้ยิงอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงอุ้ยค้าง เฮ้ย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 โอ้โหเรียงตัวเรียงตัว เรียงตัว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใจกล้า หมูปิ้งนมสดเหรอหมูปิ้งนมสดเหรอ เอ๋ใจกล้าจริงๆนั่นเนี่ยหมูปิ้งนมสดเนี่ยไปอยู่ไหนนะวะนี่อีกตัว เฮ้ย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 โอ้โหบนนี้ก็มี เดี๋ยวเราเอาหมูปิ้งนมสดก่อน ใครยืนอยู่วะ โอ้ไม่มี สาเหตุที่ผมตั้งชื่อว่านมปิ้งนมสดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่อยากกินหมูปิ้ง จริงๆผมก็อยากกินนั่นแหละแต่ว่าผม ต้องคุมน้ำหนักอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นโรคอ้วนนะครับเรากินเยอะก็ไม่ได้นะครับ มาแล้ว โอ้ยิงไม่โดน โล่โล่โล่ เอาว่ายังไงว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไงว่ายังไง เฮ้ยมันยิงมันทั้งสองฝั่งเลยโอ้โห จะเกินมาแล้วนะ เกินไปแล้วนะ เกินมาแล้วนะเกินไปแล้วนะ คอมเต็มเปล่าวะ โอ้โหนี่ เกินเต็มพิกัดเลยขอบอก นี่ยังเดินอยู่นี่อีกสองตัว แชบ ตัวไหนก็ไม่รอดหรอก <laughs> ตัวไหนก็ไม่รอด แชบ รีเพนเลย ไหนดีไปไหนดีว่าไปไหนดีไปไหนดีว่าไปไหนดี นี่ตรงนี้แล้วกัน นี่เราจะแอบตรงนี้ ดูดิมันจะกล้ามาไหม เมื่อกี้เราไปยิงมันไง ดูดิว่ามันจะกล้ามาไหม เฮ้ยหมูปิ้ง ตอนนี้วันที่ถ่ายทำเนี่ยคือวันที่11 มีนาคมนะครับ ไปไหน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  ไปไหนไปไหน ไปไหน ตรงนั้นทิศทางที่เรามานะผมทำทางไว้นะครับ จะได้มาถูกทางและได้กลับถูกทางด้วยนะครับ นู่นเกิดอยู่อีก นี่ถือดาบถือดาบ เห็นไหมผู้ชม แปะเรียบร้อยไปแอบ มันคงไม่กล้ามาถึงนี่หรอกมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วมันก็จะมาติดตรงนี้ มาถึงปะวะ เฮ้ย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  ยิงดิ เอาเก่งยิงยิงดิ ไม่งั้นเรายิง <laughs> อุ้ยโหโอ้โหโอ้โห หลายโต ภาษาเราเรียกว่าโตนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะเรียกว่าตัว นะครับ โอ้ยิงพลาด ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ มันถึงจะถูกต้อง เอาขึ้นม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 าขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไม่ถึงโดนยิงตายซะก่อน อะไรหมูปิ้งนมสดหมูปิ้งนมสดนี่ โอ้แล้วใจของใครมันเนี่ยมันทิ้งคอสโบไว้แถวนี้เนี่ย เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ ข้างล่างบอกว่า ผมว่าข้างล่าง เรายิงอีตัวคอสโบทิ้งก่อนอันดับแรกเลย มันมาละสองตัว เล่นหนึ่งตัวล่ะ ทิ้งดาบมาซะด้วย เสียงมาจากตรงไหนวะ หรือว่ามาจากทางนี้วะ เฮ้ยหมูปิ้ง เอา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  โอ้ตายเป็น ตายทั้งกลุ่ม โอ้ของเราเต็มเลยของในตัวเราเต็มหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำโยนลงไปโยนทิ้งลงลาวาก่อน ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 56% กว่าๆแล้วนะครับ วิดาเอ็มชาร์จเต็มเลยเดี๋ยวเราไปเอาเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย โอ้โหใจจังหวัดดีดีดีจริงๆ ตอนนี้ที่ได้ยินเสียงที่ผมได้ยินเสียงนะคือ เรือเกียร์หาเจริญนะครับ ซึ่งผม ทุกวันฮาโลวีนเนี่ยทุกเดือนตุลาเนี่ยผมจะลงคลิปในช่วงวันฮาโลวีนนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีคลิปเรือกีหาเจริญแล้วแหละเพราะเนื่องจากว่า ต้องไปถ่ายลำอื่นไปแล้วมาแล้ววิ่งนี่ ถือคอสโบทำไมก่อนทำไม ทำไมทำไม ทำไม เฮ้ย crossbow แต่ enchant นี่ดีเก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้นก่อนว่ามีอีกไหมมีหมูปิ้งนมสด62 ชิ้นแล้วนะ หนังอีกก็15เฮ้ยดาบนี่ดาบ enchant หรอวะ ไม่ได้ enchant นี่ไม่ต้องเก็บ เรามาดูตรงนี้บ้างนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ จริงตรงนี้เนี่ยผมบอมพวก Piglin นะครับ เฮ้ย จริงๆผมก็มาตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ย มาตรงนี้ก็ได้ แล้วมันก็ถึงประตูเลยนะครับประตู Nether Portal ระหว่างทางที่ผมจะกลับบ้านเนี่ยมี Piglin มันรอดักอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บ Enderman ก่อน มากี่ตัวมาได้หมด โดยต้องการเอาอันนี้ ชี้ไป มันจะได้หลับจำมันจะไม่กล้าตีเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันรู้โชคลาภซะบ้าง โอเคกลับบ้าน ดูก่อนนะใช่ทางนี้เปล่า โอเคใช่จริงด้วยครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับไป กลับบ้านไป อุ้ยมาโกโก้มาพอดี เดี๋ยวเรากลับไปลบเจ้า enchant ออกนะครับ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บนึง สิ่งที่ต้องใช้เนี่ยนั่นคือเจ้านี่ครับ มันคือ glintstone นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกเลยครับ ไม่ใช่ไรหรอกเราต้องการเลเวลนะครับ โอเค ไว้หมวกด้วย ทีนี้ก็มัดรวมเลย โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ อุ้ยโอ้โห สลามตัวบะเอฟเลย เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อนแป๊บนึง หลังจากปลุกเสร็จเนี่ยทำไงต่อหรือเปล่า กินนมครับ เพื่อ กินนมวัวนะครับ เพื่อลบเอฟเฟกต์ออกนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการบุก เข้าไปลุม พวก Piglin นะครับ แล้วก็ฟาร์ม หมูปิ้งนั่นแหละนะครับ แต่ หมูปิ้งนมสดนั่นแหละครับ ก็ตอนใน นรกนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ผู้ชมได้ ไปโหลดเล่นนะครับ จริงๆไม่ต้องแจกหรอกมั้ง คงน่าจะรู้กันอยู่นะครับ แจกปะ ไม่ต้องแจกหรอกมั้ง นะครับ โอเค ก็วันนี้ขอลาผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสมครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ ใจจริงๆก็อยากแจกกันแหละนะครับ เดี๋ยวรอ ให้ผม ตอนทิ้งลิงก์ก่อนนะครับ จริงๆมันมีตัวละครนะ ตัวละครต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวผมเอาวิดีโอมาให้ดูนะครับ